ก็ทำลายวงจรได้ หลวงตาตัดที่ อุปาทาน ก็ทำลายวงจรได้แบบนี้หรือเปล่าครับ การสอนชี้ช่องทางจึงต่างกัน แต่การบรรลุเหมือนกัน
ไม่ใช่หรอก คำว่าอวิชชาก็ใช่เป็นคำพูดแค่วิชาเฉยๆหรอก นะ ในวงจรปฏิบัติปฏิจจสมุปบาทอ่ะมันมันอยู่ตรงไหนอ่ะ ฮะ ก็ลองไล่สิเพราะเกิดตัณหา ฮะ เพราะเกิดเวทนาถึงเกิดตัณหาเกิดอุปทานถึงมีภพ ฮะมีชาติแล้วมีชาติใช่ไหมมีชรามรณะเอ้าแล้วอวิชชามันอยู่ตรงไหนอ่ะ อวิชชาก็เหมือนอนัตตากับอัตตานี่แหละ นะ มันเป็นฝ่ายตรงข้ามถ้ามีอนัตตาก็เหมือนนิพพานกับกับวัฏสงสารเหมือนสังสารวัฏเนี่ยถ้ามีสังสารวัฏมันก็ไม่ใช่นิพพาน นะ กูนี่ยังไม่ได้ดับอวิชชาเลย ไม่ได้ดับกิเลสด้วย ไม่รู้เป็นไงกิเลส
มันหายไปแล้วเราไม่รู้ใช่ไหมคะ
ใช่ อ่ะ
เหมือนเด็กหายไปแบบงงๆ
ที่จริงกิเลสมันก็ไม่มีจริงหรอก ก็ไม่เชื่อฮะ มันเรื่องเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติ จริง เห็นของจริงเนี่ยนะ เห็นความจริงคือเห็นความไม่จริง ที่จริงกิเลสมันก็ไม่มีหรอกไม่จริงหรอก มันแค่อาศัยเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมามันไม่เที่ยง นะถ้ามันมันเที่ยงมันก็จริงสิถ้ามันเป็นกิเลสมีของจริงจะมีพระอรหันต์เหรอ ฮะ ถ้าจะพูดกันนะ พูดแบบไม่รู้เรื่องกันเลยเหรอ <laughs> ถ้าพูดไม่รู้เรื่องกันเลยเหรอพูดอย่างเงี้ยเอาสิ เพราะว่าถ้ามึงพิจารณาอยู่เนี่ยเพื่อมึงจะดับอวิชชาน่ะมึงจะเอาอะไรไปอะไรไปดับเพราะว่าวิชายังอยู่กับมึงอยู่ ฮะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องอวิชชา ก็มึงอวิชชาเต็มตัวอยู่มึงจะไปคิดเพื่อจะให้เพื่อดับอวิชชานะนะ มันไปไม่ได้หรอกใช้ตรรกะทฤษฎีแบบนั้นนะ ถ้าจะพูดกันด้วยเหตุด้วยผลนะ อ้าวถ้าจะพูดกันจริงๆเอาถ้ากิเลสมันเป็นของจริงเนี่ย มันก็ไม่มีพระอรหันต์ละสิถ้ามันเที่ยงอ่ะ ฮะ มันก็เป็นแค่อารมณ์ผ่านไปผ่านมาเฉยๆอาศัยเหตุอาศัยปัจจัย ฮะ มันก็นี่แหละ เห็นไหม ปรุงแต่งขึ้นมาเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมาเป็นนนเป็นนี่มันไม่จริงอ่ะ แต่เรามันก็จริงอ่ะทุกข์ก็ทุกข์จริงๆเราไปยึดเอาอ่ะ จริงไหม เพราะอะไรเพราะมีอุปาทานนี่เอง แล้วอวิชชาอยู่ตรงไหนอ่ะ เหมือนอัตตากับอนัตตานี่แหละ ฮะ ถ้ามีอัตตามันก็ไม่มีอนัตตาล่ะ ฮะ จริงไหม <laughs> จริงไหมล่ะ ถ้ามึงทำลายอัตตาอัตตาคืออะไรล่ะ ก็คืออุปาทานความรู้สึกว่ามีตัวมีตนนี่แหละเป็นจริงเป็นจังนี่แหละความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละ ก็คือปรุงแต่งนี่แหละ ถ้ามึงไม่ปรุงแต่งแล้วมึงจะมีอัตตาขึ้นมาได้ไงตัวมึงไม่มีอ่ะ ฮะ ไม่ต้องไปพูดอ้อมค้อมหรอกพูดเรื่องความคิดเนี่ย จบอยู่ตรงเนี้ย นะ การไปคิดนั่นแหละเป็นอวิชชา การเห็นความคิดนี่แหละคือวิชา ถ้าจะพูดขนาดนี้ละกลัว ฮะ การมึงหลงเข้าไปปรุงความคิดเนี่ยเอาสิ นั่นแหละอวิชชา อุปทานเกิดแล้วนะเป็นตัวเป็นตนแล้วเป็นโน่นเป็นนี่เป็นตุเป็นตาขึ้นมาแล้วนะนั่นอาศัยปัจจัยตัวนั้นแหละนั่นแหละ ฮะ กูยังเคยพูดเลยถ้า ทิ้งเหตุแล้วมันจะมีผลได้ยังไงอ่ะ ไอ้พวกที่ว่าเห็นเกิดดับเกิดดับเนี่ยมันยังยังเกิดอยู่มันยังไม่ดับ มันยังเกิดดับอยู่ถ้าไม่เกิดแล้วมันจะดับที่ไหนอ่ะ เอาอะไรมาดับอีกอ่ะถ้ามันไม่เกิดอ่ะ กูยังเคยพูดเลยว่าการบรรยายธรรมการพูดภาษาธรรมนี่นะ อะ เหมือนพูดความสวยงามของธรรมชาติเนี่ยให้คนตาบอดแต่กำเนิดฟังอ่ะ น่าจะคิดเอาจินตนาการเอาอ่ะ ฮะถ้าเมื่อไหร่ทำให้ตามันสว่างขึ้นมาเนี่ยมึงไม่ต้องไปพูดหรอก ฮะ รักษาตามันซะก่อน มึงไม่ต้องไปบรรยายธรรมให้มันฟังเลยบรรยายความสวยงามมันฟังเลยถ้ามันตาบอด ใจมันบอดอยู่ยังไม่เกิดจักษุเนี่ย จะพูดยังไงก็ไม่มีทางอ่ะที่มึงจะเห็น ฮะ ธรรมะเนี่ยรักษาดวงตามึงเนี่ยรักษาใจมึงเนี่ย เหมือนมึงไปบอกว่านี่สีดำนี่เป็นอย่างนี้บอกคนตาบอดเนี่ยเอา ฮะสีดำเป็นยังไงลักษณะยังไงมันก็ถามอยู่ดีอ่ะ ถ้าเมื่อไหร่มันตามันเห็นล่ะรักษาตามันได้อ่ะ มันไม่ต้องไปบรรยายหรอก โอ้สีดำมันคือนี่อย่างนี้อย่างเงี้ยไม่นะ มันรู้ของมันเองอ่ะ จำไว้ มันถึงเป็นเรื่องยากมากเหมือนกับพูดถึงเรื่อง อนัตตากับพูดถึงเรื่องไม่มีตัวตนให้คนที่มีตัวตนฟังนี่แหละ ฮะ มันก็เลยบ้าทั้งคนพูดและคนฟังอ่ะ ฮะ จริงไหมอ่ะ ที่จริงหลักธรรมไม่มีอะไรเลยทุกสมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย ฮะ ทุกนี่แหละของดี ถ้ามึงไม่ทุกข์หรอกมึงก็จะเพลินไง มึงก็จะลืมไง เข้าใจไหม มึงจะไม่รู้สึกตัวเลยมึงจะลืมตัวเลยมึงจะไปเที่ยวข้างนอกเพลินไปกับความคิดปรุงแต่งจาก จำไว้ พูดถึงเรื่องธรรมะมันต้องพูดถึงเรื่องทุกข์ นะ ถ้าไม่ทุกข์ถึงเรื่องทุกข์ทุกข์ก็ป่วยการละที่จะพูดถึงเรื่องธรรมะ ไม่มีหรอกเบาสบายแล้วนะ ฮะ กูจะบอกให้เพ้อเจ้อแล้วกูว่าอย่างนั้นอ่ะ กูไม่เห็นเบาสบายแล้วกูมีแต่ทุกข์อ่ะ นะ การขัดจิตขัดใจธรรมะเนี่ยมาฝึกธรรมะเนี่ยมาปฏิบัติธรรมเนี่ยมันขัดจิตขัดใจเป็นทุกข์ที่ทนได้ยาก มันจะสบายตรงไหนอ่ะ ฮะเคยกินข้าวสามมื้อสี่มื้อก็มากินข้าวมื้อเดียว ฮะขัดใจไหมมันจะสุขตรงไหนวะ ฮะ เคยนอนสบายเตียงเนี่ยโดนดูทีวีร้องเพลงอยู่ก็มานั่งในซะเนี่ยเอามันสบายไหมล่ะ ฮะ ไม่มีหรอก นะมึงจะไปยิงนกเนี่ยมึงต้องเห็นตัวนกก่อนมึงค่อยจะยิงถูก ฮะ ถ้ามึงจะพ้นทุกข์มึงต้องเข้าไปถึงทุกข์ ทุกข์ที่สุดจนสุดทุกข์จึงพ้นทุกข์ ไม่มีทางอื่นหรอก ฮะ งั้นจะบอกเลย ทุกข์นี่แหละคือสวนดอกไม้ของพระอริยเจ้า ฮะ ท่านเอาชีวิตแลกมาไม่ใช่มาพูดเล่นๆอดหลับอดนอนผ่อนอาหารจน โอ้โหนะ ไม่ใช่อยู่ๆจะมาพูดสุ่มสี่สุ่มห้าไปนอนสบายอยู่ในห้องแอร์มาพูดอย่างนี้ไม่ใช่ ฮะ จำไว้ ธรรมะมันเป็นอย่างนั้น ฮะ ถ้าพูดถึงธรรมะมีอย่างเดียวคือพูดถึงเรื่องทุกข์นี่นะ ฮะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเอาสิมึงมาเถียงกูสิ ฮะ ทุกข์คืออะไรอ่ะ ฮะมึงต้องเห็นทุกข์มึงต้องรับทุกข์เห็นนี่ไม่ใช่ไปคิดว่าทุกข์ มึงต้องทุกข์จริงๆไม่มีสตันแมน เผาก็เผากันจริงๆเนี่ยเผาต่อหน้าต่อตาเนี่ย เผาอารมณ์เนี่ยร้อนภายในเนี่ยเอาสิ แอร์เย็นๆนี่เหงื่อแตกพักๆเลยแหละ ฮะ กูจะบอกให้ เอาสิไม่เชื่อกูคนที่เป็นสภาวะเนี่ยจะฟังอยู่เนี่ยนะ ร้อนภายในเนี่ยโอ้โหอยากตายเลยแหละ ฮะ จะบอกให้ ไม่มีรอยเท้าโคในอากาศ ฮะไม่มีรอยเท้าโคในอากาศ ฮะ หลงเนี่ยหลงทางเนี่ยมันก็เป็นทางเหมือนกันแต่เป็นทางผิด นะ จะบอกให้ ทางที่ถูกเนี่ยเอคตามีทางสายเดียวนะคือศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญานี่แหละคือมรรคถ้าเข้าไม่ถึงศีลสมาธิปัญญาเนี่ยอย่ามาพูดถึงเรื่องธรรมะเลยจริงๆพูดอย่างนี้เลย อย่ามาขี้โม้เลย นะ เข้าถึงศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเข้าตั้งแต่พระอรหันต์นะโอ้ตั้งแต่พระโสดาบันเลยนะ จะบอกให้นั่นแหละเขาถึงเรียกโลกุตระเข้าสู่กระแสนิพพาน นะ แต่แค่ศีลสมาธิปัญญาตัวนี้สมาธิหรือสติปัญญาเนี่ยสติเนี่ยยังไม่เต็มรอบแค่นั้นละกระท่อนกระแท่นถึงยังดับกามไม่ได้แต่เข้าถึงศีลสมาธิปัญญาแล้วเป็นอธิศีลอธิจิตแล้วงั้นท่านจะปิดนรกได้อะ จิตที่เป็นศีลแล้วตรวจสอบตัวเองไม่มีตัวนั้นอ่ะ จำไว้ ต้องมีกำลังพอสมควรน่ะสมาธิของพระโสดาบัน ฮะ จำไว้ แต่ที่ยังดับกามไม่ได้เพราะกำลังของสมาธิของสติปัญญาเนี่ยยังไม่รอบ เพราะพระอนาคามีเนี่ย โอ้ยสมาธิไม่ต้องห่วงแล้ว เป็นเองแล้วสมบูรณ์แล้ว พระอนาคามีหรือเรียกว่าอนันตาริกสมาธิเป็นสมาธิเชื่อมเหมือนสายน้ำไม่ขาดตอนแล้ว นะแล้วกามเกิดไม่ได้มันก็เลยหมดกามไปในที่สุดก็อาศัยกำลังของศีลสมาธิปัญญาเนี่ย เพียงแต่ยังดับอุปาทานไม่ได้คือดับตัวตนไม่ได้พระอนาคามีก็ยังโง่ยังกลัวอยู่ ใจไหมเพราะคนมีตัวมันย่อมกลัว ยังมีมานะอยู่ตัวนี่แหละคือมานะตัวกูของกูเนี่ยพระอนาคามียังมีอยู่ จำไว้ เพราะยังว่าตัวเองนี่เสมอคนอื่นคนนั้นสูงกว่าตนคนนี้ต่ำกว่าตนนี่คือพระอนาคามี นั่นแหละมันมีตัวอยู่ มีอุปทานอยู่ มีพระอรหันต์เท่านั้นแหละที่ไม่มีตัว จำไว้แต่สมาธิของพระอนาคามีนี่สมบูรณ์ จำไว้
หลวงตาเจ้าค่ะ อย่างพระอรหันต์เนี่ยเวลาเห็นคนอื่นจะรู้สึกยังไงเจ้าคะอย่างพระอนาคามีจะจะแยกเท่าเสมอ ต่ำต้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่รู้สิกูไม่เคยเป็นพระอรหันต์ มึงก็ถามขนาดนี้เลย นะมึงต้องไปถามพระอรหันต์แล้วล่ะ ถ้าพูดตามตำราใช้ทฤษฎีใช้ตรรกะเนาะ นะก็คือพระอนาคามีเนี่ยคำว่า มีตัวอยู่นั้นคือมานะนั่นเอง นะ คือยังมีมานะอยู่ว่าคนนั้นต่ำกว่าตัวเองคนนี้เท่ากับกูอย่างเงี้ยคนนี้สูงกว่ากูคือพระอรหันต์นั่นเองยังสงสัยในรหัตผลอยู่ เพราะไม่รู้จักเนี่ย เพราะภูมิจิตคนละภูมิเนี่ยจริงไหมแต่พระอรหันต์เนี่ย ถ้าความเห็นของหลวงตาเนาะหลวงตาก็ไม่เคยเป็นก็กูแต่ว่ากูวิจารณ์ให้ได้เอาคือว่าใช้ตรรกะ สนทนาธรรมกันนะพระอรหันต์เนี่ยนะ อ่า ถ้าท่านไม่มีความรู้สึกกันแล้วกัน ถ้าไม่เข้าไปตัดสิน เพราะไม่มีเจตนาเพราะไม่มีตัวไง ที่เหลืออยู่คือเหลือแต่กิริยาคือเหลือแต่ขันธ์ห้านั่นเอง คือไม่มีอุปทานเข้าไปเป็นเจ้าของ ไม่มีตัว นะ อันนี้พูดถึงทฤษฎี พระอรหันต์นี่ก็จะเป็นปกติ อ่าคือคล้ายๆว่า อย่างเห็นไอ้ปิดปิดปิดไอ้อย่างเงี้ยพวกเนี้ยพวกคนธรรมดาเนี่ยนะเห็นปุถุชนเนี่ยว่าอ่า ก็เห็นว่า โอ้นะ เป็นเป็นธรรมดาหมด เพราะว่าธรรมดายังไงล่ะ เพราะท่านไม่มีเข้าไปตัดสินไง และท่านนี้ก็ก็จะไม่มีความวิเศษวิโสเหมือนคนธรรมดา อย่างพวกคนธรรมดาเนี่ยปุถุชนนี่จะโอ้โหเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรทำนองนี้ยัง ยังมีที่วิเศษวิโสอยู่แต่พระอรหันต์ไม่มีที่วิเศษวิโสอะไรทำนองเพราะไม่มีตัวก็เลย อ่าใครว่ายังไงก็ คือไม่มีความรู้สึกเป็นอะนะ มันก็เลยไม่รู้จะว่ายังไงเนาะคงเป็นอย่างนั้นน่ะเนาะ <laughs> กูก็ไม่รู้กูไม่เคยเป็นอันนี้ใช้ทฤษฎีของหลวงพ่อสิ้นคิดก็แล้วกัน นะ แต่เมื่อไหร่กูเป็นเดี๋ยวกูจะบอกมึง <laughs> กูไม่เคยเป็นแต่แม้พระโสดาบันกูไม่เคยเป็นแต่ที่พูดเนี่ยพูดเอาทฤษฎีเอาเอาเอาทฤษฎีของพระสิ้นคิดพูดเฉยๆและหลวงตานี่ก็ไม่เคยบรรลุธรรมด้วย นะที่พูดให้ฟังประกาศไว้ก่อนเลยไม่เคยบรรลุธรรมไม่เคยเป็นพระโสดาบันไม่เคยเป็นพระอรหันต์ไม่เคยเป็นพระสกิทา ไม่ทุกวันนี้นะจริงๆไม่ได้เป็น นะที่พูดให้ฟังเนี่ยก็คือ เอาจากทฤษฎีของตัวเองล้วนๆน่ะนะมึงอย่าไปเชื่อกูนะ <laughs> นะ แม่นบ่แม่ละเมียไผจะเคยเป็นเนาะฮะพ่อแม่ก็บ่ได้พาเป็นได้พระอรหันต์วะเนี่ย ฮะ
พระอาจารย์ครับ เวลานอนผมหลับพร้อมกับลมหายใจ เวลาตื่นจะรู้สึกตัวเหมือนเป็นสมาธิมีสติเห็นร่างกายเย็นสบายมีความสุข นี่คือสภาวธรรมใช่ไหมครับ
ใช่ มันก็สภาวะธรรมมันแหละนะถ้าว่าตัวเองสุขอยู่คือมันเบาสบายนั่นแหละอย่าไปว่าสุขเลย นะกูก็ไม่รู้หรอกความสุขมันเป็นยังไง นะมึงว่าสุขก็สุขตามมึงก็แล้วกันนะก็เป็นสภาวะธรรมมันนะแต่ว่าสุขมันก็เป็นอารมณ์เด้ <laughs> เป็นอาสมาธิฌานนี้มันก็เป็นอารมณ์ นะ จำไว้ นะ ถ้าไปถึง ถึงขั้นเป็นพระ อรหันต์นี่กูว่าท่านไม่พูดถึงเรื่องสมาธิพูดถึงเรื่องอารมณ์หรอกสำหรับตัวท่านนะ <laughs> เพราะท่านไม่เป็นอะไร <laughs> นะแต่สำหรับเป็นสภาวะธรรมเนี่ยเป็นเพราะว่ามีสตินั่นเอง นะ แต่ถ้าฝึกอานาปานสตินะเป็นสมาธิจริงๆพอตื่นขึ้นมาใหม่ๆมันจะแน่นที่หน้าอกแล้วก็จะร้อนจุก แต่ต้องใช้ลมยาวๆอัดออกมาก่อนมันค่อยจะโล่ง <laughs> นะ แล้วแต่แล้วแต่เราก็สุขแล้วนะถ้าว่าสุขนะเพราะมันสงบไงมันสบายไง สดชื่นนั่นแหละนะแต่กูไม่เรียกว่าสุขกูไม่รู้จักสุข <laughs> กูรู้จักแต่สุขสุขดิบดิบ <laughs> นะ
หลวงตาครับ เห็นความคิดมันเกิดขึ้น มันจะมีตัวนึงเหมือนคอยเตือนตลอดเวลาว่าไม่ควรทำ ว่าไม่ดี คือตัวสติใช่ไหมครับ แต่ก่อนยังไม่ปฏิบัติจะลงไปกับความคิดเลย แต่ตอนนี้เห็นว่าความทุกข์มีอยู่ แต่ไม่หนักเหมือนก่อนครับ
ก็แสดงว่ามันเกิดผลนั่นแหละนะ แต่กูอยากให้มันหนักๆ <laughs> มันจะได้จบๆกันสักที <laughs> นะมึงเข้าใจไหมการปฏิบัติธรรมก็เหมือนนักรบ ทำไมนักรบ พอภาวนาใหม่ๆเนี่ย มันเป็นอะไรล่ะเหมือนกับเราอยู่รอบเมืองลาดตระเวนเฉยๆนะ แต่การจะเข้าไป เกิดสภาวะข้ามภพชาติเนี่ยเหมือนกับเราไปโจมตีเข้าไปในเมืองเลยบุกเลยทีนี้ตะลุมบอลเลย เราคิดดูอ่ะ ถอนรากถอนโคนไม่กูก็มึงนั่นแหละไม่มีกับพริบตานั่นก็คือสงครามครั้งสุดท้าย ตอนเนี้ย มันยังคล้ายๆกับตอนนี้มันเลาะแต่รากฝอยนิดๆหน่อยๆกัน <laughs> แต่รากแก้วมันยังอยู่มึงต้องใช้กำลังมากเหมือนกันแหละ จริงไหม นะ นะจำไว้ มันไม่ใช่ไม่ต่อต้านนะเว้ยกรรมที่มึงทำมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติมันฝังอยู่ในสันดานมึงหรืออาสวะที่ท่านเรียก นั่นแหละกรรม มึงจะต้องได้รับผลมึงต้องเห็นกรรม เห็นจริงๆทีนี้ เห็นของจริง นั่นแหละสงครามโลกนั่นแหละพญามาร มึงต้องเผชิญ นะ นั่นแหละมันถึงจะไม่มีที่อยู่ให้มึงอยู่เลยในโลกนี้แล้วมึงก็จะเข็ดขยาดในกรรมที่มึงทำมา ฮะ เท่านั้นถึงท่านถึงเห็นกรรม ท่านถึงพูดถึงเรื่องกรรมคือการกระทำ ฮะเท่าเม็ดทรายเนี่ยมึงก็ต้องใช้เป็นหนี้เขาน่ะนี่สิ่งที่ตัวเองทำมารที่แท้จริงมันฝังอยู่คืออาสวะมึงเนี่ย มันอยู่ในเนี่ยสวรรค์นรก ไม่ได้อยู่มารข้างนอกหรอก ไม่มีผีสางเทวดามาดลบันดาลอะไรมึงหรอก จำไว้ สัตว์กันไม่มีกับพริบตาก็เรียกสัพพยุตตาธรรมา ฮะ เป็นอย่างนั้นจริงๆ ประเชิญเนี่ยพระลูกสาวพญามารก็ไม่ใช่มันแต่งตัวมาลำเหมือนอยู่ในพระปฐมปสมโพธิหรอกคือกันหาอาราคะที่เป็นอารมณ์พุ่งขึ้นมาตอนนั้นมึงอยากตายแล้วเนี่ยไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น ฮะ มันไม่ได้เป็นคนมาหรอกมันเป็นอารมณ์ที่ดูเดือดเลือดพล่านมันต่อต้านมึงที่สุดแหละ ถ้ากลัวก็กลัวสุดๆตอนนั้นอ่ะ จนไม่มีให้มึงพึ่งอาศัยละกลัวเนี่ย กูจะบอกให้ ทุกข์หนักมากตอนนั้นอ่ะ ที่พูดให้ผ่านมานะ ผ่านมาหมดแหละ กูไม่เอาสมบัติของใครมาพูดหรอกเนี่ยกูเอาสมบัติของกูเนี่ย ฮะ ที่สิ่งที่กูพูดออกมาเนี่ยอาจจะเป็นคำพูดภาษาของกูนะ มึงลองกลับไปอ่านพระไตรปิฎกหรืออะไรเลยตรงกันเป๊ะเลย กูจะบอกให้ไม่มีผิดเพี้ยนเลย แต่กูไม่ได้พูดภาษาของใครทั้งนั้นนะพูดภาษาของกูเนี่ย แต่ว่าตรงเลย ไม่เพี้ยนเลย กูจะบอกให้